ตัดบล็อก
เอายัง เอาแก้ว
เอาพังมัน
พี่มนเข้าลิฟต์แล้วก็เราจะ test UPS กันเดี๋ยวแบงค์มันจะ off breaker
เอา ชั้นชั้นหนึ่ง
ไปชั้นอ้าวไปชั้นหนึ่งเลยก็ได้
ครับผม
พี่มนตั้งกล้องเลยนะถ่ายให้หน่อยนะ
ครับจากชั้นหนึ่ง
โอเค ถ่ายในกล้องนอนเด้อ เอาแบงค์แบงค์เตรียมแบงค์เตรียม เอา off เลยแบงค์ ปัง off ปุ๊บ เสียง UPS นะฮะ นี่ไฟติดแล้วทำงานแล้วครับ รอ UPS จ่ายมานะครับ ถ้าไฟไม่พอก็คือไม่ติดนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ
Version one
มาแล้วนะครับ
point two.
ตอนนี้คนที่อยู่ในตู้ เป็นไงมั่ง ฮัลโหลพี่มน
ครับผม อ่าขึ้นชั้นบนนะครับ
ไฟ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 หลอดน้อยๆก็ติดอยู่เนาะ อ่าลิฟต์เคลื่อนแล้วได้ยินเสียงแล้วเราก็คุยกันได้นะครับเนี่ยเราคุยตรงนี้ได้นะครับแล้วว่าคุยที่หน้าชั้นได้เลยนะครับ อ่ะ ด้านนี้เราก็จะมีกล้องอีกตัวหนึ่ง ช่างมนถ่ายให้นะครับพี่มนแกจะถ่ายให้ ขณะที่ ลิฟต์มันเคลื่อนที่เนี่ยเราไปกดยังไงมันไม่รับคำสั่งเราหรอกครับ คนที่อยู่ในตู้มันก็จะไม่รับคำสั่งนะครับมันจะทำงานของมันเองนะครับ นี่แหละครับ ขึ้นโหมดอ่ะ e emer นะครับ emergency นะครับโหมดฉุกเฉินนะครับ evac นะครับถ้าเป็นภาษาของ Schneider ก็จะเป็น ขึ้น evac นะฮะ evacuation นะครับผม ตอนนี้ลิฟต์จอดที่ชั้นห้านะครับ แล้วก็เปิดประตูอ่าเปิดประตูแล้วนะฮะ เอาไฟมา แบงก์ก็จะ on ไฟ on เลย ปัง ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับไม่ต้องไปทำอะไรรออย่างเดียวนะครับ
One
ดู UPS
point two.
UPS อ่าตัดการทำงานไปแล้วในโหมด standby แล้วนะครับทีนี้ก็ อันนี้เป็นไฟจริงแล้วทีนี้ นะครับ ไฟจริงแล้วนะครับลองกดดูว่ามันจะรับคำสั่งเราไหม รับคำสั่งแล้วนะครับ รับคำสั่งแล้วก็รอประตูมัน reset ตัวเองสักนิดนึงนะฮะ ตอนนี้ไฟจริงมาแล้วนะพี่มนก็อยู่เฉยๆไปก็ได้หรืออยากกดอะไรก็กดไป
โอเคครับ
ครับ
ยืน standby รอ
คือไม่มีข้อแม้นะครับ ไม่มีข้อแม้ว่า เอ้ย ถ้ากรณีฉุกเฉินห้ามไปกดโน่นกดนี่นะ หรือว่าไอ้ทำโน่นทำนี่ไม่ต้องนะฮะ อยากทำอะไรก็ทำนะครับ หรือจะอยู่เฉยๆก็อยู่ไปนะครับ นี่ รอดตายนะครับ UPS ทำงานผ่าน <laughs> เจ้า